วิลลี่ แมคอินทอชขายบ้านหรูเตรียมพาลูกเมียย้ายไปอยู่ต่างประเทศ โลดแล่นในวงการมานานหลายปีสำหรับวิลลี่ แมคอินทอชดารารุ่นใหญ่ลูกครึ่งไทยอังกฤษจีน ที่ฝากผลงานมากมายทั้งงานละครและพิธีกรอย่างมากมาย และด้านชีวิตรักวิลลี่แต่งงานกับแฟนสาวเยนหลีเยราดีนแมคอินทอชอดีตนางแบบและพิธีกรชื่อดัง มีลูกชายคนเดียวชื่อน้องวินทาดาริสแมคอินทอชล่าสุดวิลลี่ได้ควงคู่เพื่อนซีเสนาหอยเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์และเผยเรื่องน่าใจหายวิลลี่ ประกาศขายบ้านพาลูกเมียย้ายไปอยู่ต่างประเทศโดยวิลลี่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมจะส่งลูกไปเรียนที่อเมริกามีญาติอยู่ที่นั่น และภรรยาก็ตามไปด้วยส่วนตัวเรายังอยู่ที่นี่ทำงานแต่ก็บินไปหาบ้าง ซึ่งทางด้านเป็กกี้ก็ยังถามย้ำอีกว่าแต่มีข่าวว่าพี่ขายบ้านเหมือนจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบถาวร ซึ่งวิลลี่ได้ตอบว่าพี่มีความจำเป็นต้องขายบ้านเพราะยุคของฮวงจุ้ยกำลังจะเปลี่ยน พี่ต้องทำบ้านใหม่บ้านหรูที่เอกมัยเจ็ดชั้นก็ขายเพราะเมื่อก่อนเราอยู่กันเยอะ แต่ตอนนี้เราอยู่กันแค่สามคนพ่อแม่ลูกพื้นที่ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็จะย้ายมาให้มันเล็กลง เพื่อที่จะดูแลง่ายเราเป็นหัวหน้าครอบครัวภรรยาก็ถามว่าเราจะไปด้วยเลยไหมหรือจะไปไปมามาเราก็บอกว่าเราจะไปอยู่เยอะ เราก็จะเบางานลงแต่ก็แล้วแต่ภรรยาถ้าเขาอยากให้อยู่นานหน่อยก็จะอยู่นาน ตอนนี้ภรรยาก็ไปดูโรงเรียนอยู่แพลนไปกลางปีหน้าเราก็ต้องจัดคิวงาน ขอบคุณคุยแซบโชว์